ต้องได้เห็นอาวุธที่หลากหลายในการออกอาวุธได้เรื่อยครับเราจะไม่มีการพอเรารู้ตัวว่าเราจะอาวุธเราเป็นต่อหรือว่าเชิงรูปมวยเราเป็นต่อเราจะออกมาตีชึ่งผมจะไม่เอาอย่างนั้นนะครับเราจะออกอาวุธอย่างต่อเนื่องเราจะไม่มีการถอยอย่างเด็ดขาด ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นมายังไงได้มาเป็นผู้จัดการทีม
ก็จริงๆแล้วยังไม่รู้เลยว่าเป็นมายังไงนะครับ <laughs> ก็คงสมาคมนะครับทางคิกบ็อกซิ่งนะจะคงเล็งเห็นในความที่จะเห็นความสามารถหรือเห็นประสบการณ์ น่าจะเป็นเห็นประสบการณ์ของบัวขาวนะครับที่จะให้เราในเป็นตัวแทนนะครับเป็นหัวหน้าโค้ชนะครับแล้วก็ ให้กับ สมัครเล่นคิกบ็อกซิ่งในครั้งนี้นะครับในการที่เราได้ ได้รับมอบหมายครั้งนี้ก็ ก็โอเคนะครับด้วยความเต็มใจแล้วก็ด้วยความที่จะ สร้างประสบการณ์กับให้น้องๆแล้วก็จะทำจะรวบรวมประสบการณ์ที่ผมเคยสร้างมาแล้วก็ไป แข่งขันทั่วโลกแล้วก็เกี่ยวกับคิกบ็อกซิ่งนะครับในสไตล์คิกบ็อกซิ่งนะครับสมัครเล่นในครั้งนี้ก็พยายามที่ทำ คิดว่า ครั้งนี้ต้องได้เหรียญกลับอย่างแน่นอนครับ
เตรียมทีมกันมาฝึกซ้อมกันมานานเท่าไหร่พี่
จริงๆแล้วทีมในการฝึกซ้อมนะครับของน้องๆในครั้งนี้ก็เราเก็บตัวเกือบสามเดือนนะครับที่บัวขาวอิเลียที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับซึ่งจะของเราครั้งนี้ก็เราปิดบริการเพื่อที่จะให้ทีมนักกีฬาของเรา ฟิตซ้อมอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะมาแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ส่วนตัวพี่บัวขาวได้สอนท่าไม้ตายหรือว่าอะไร
ถ้าไม่ตายจริงๆใน ในของผมมันมืออาชีพเป็นอาชีพนะครับถ้าไม่ตายมันต้องหนักๆอยู่แล้วนะครับเขาไปเน้นๆนะครับแต่ว่าการที่สอนให้น้องเขา ก็คือเชิงในการสเต็ปมากกว่านะครับสเต็ปลูกบีแล้วก็การที่จะออกอาวุธให้ต่อเนื่องนะครับโดยที่เราจะไม่มีตีชึ่งอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสไตล์ตีชึ่งมันอาจจะทำให้เราเสียรูปรูปแบบได้นะครับในช่วงปลายยกเรืออะไรต่างๆนะครับแต่ว่าในสไตล์ออกอาวุธผม เน้นในการออกอาวุธได้ตลอดเวลานะครับจะเราจะไม่มีเชิงอาจจะไม่มีล้มไม่มี ทำให้เราแบบเสียลูกอาวุธไม่มีครับเราจะออกอาวุธต่อเนื่องนะครับจะสอนให้น้องๆเขาจะออกอาวุธต่อเนื่อง
คิดว่าคิดว่าแฟนๆกีฬาชาวไทยจะได้เห็นอะไรจาก
ตลอด
ทีมคิกบ็อกซิ่งชุดนี้ครับพี่
ต้องต้องได้เห็นอาวุธที่หลากหลายในการออกอาวุธได้เรื่อยครับเราจะไม่มีการพอเรารู้ตัวว่าเราจะอาอาวุธเราเป็นต่อหรือว่าเชิงรูปมวยเราเป็นต่อเราจะออกมาตีชึ่งผมจะไม่เอาอย่างนั้นนะครับเราจะออกอาวุธอย่างต่อเนื่องเราจะไม่มีการถอย อย่างเด็ดขาดเราจะออกพยายามจะบอกน้องเขาจะยังไงก็ได้จะเสียลูกยังไงเราจะออก ให้เขาออกอาวุธตลอดเวลา
ศึกษาเรื่องของการตัดสินมาหรือเปล่าครับ
ครับ
แล้วก็กังวลกับการตัดสินของเจ้าภาพไหมครับ
แน่นอนครับตรงนี้กังวลครับกังวลอย่างแน่นอนเพราะว่าเราจะคือครั้งแรกที่พวกเขาเข้ามาครับรับบทตรงนี้ก็กังวลพอสมควรว่านี่คือคือมาเองโดยเฉพาะว่า จะมาเรียนรู้เรื่องการตัดสินว่า เขาจะให้ระบบแบบไหนจริงๆแล้วก่อนแข่งขันเราก็จะไป นะครับนั่งฟังว่าเออส่วนมากเขาจะตัดสินแล้วก็ให้รูปแบบไหนนี่เขาจะมีการประชุมกันอีกทีครับ ครับผม
เป้าหมายนิดนึงครับพี่พี่บัวขาว
เป้าหมายยังไงก็ได้คือตั้งใจอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเราตั้งใจว่าต้องเอาเหรียญ ทองกลับนะฝากประเทศไทยอย่างแน่นอนครับทุกคนน้องๆมีความตั้งใจครับผม ครับ
กี่ทองดีครับพี่
จริงๆเราก็อยากจะได้เยอะให้มากที่สุดทุกรุ่นนะครับแต่ก็อาจจะต้องมี การแข่งขันแล้วก็ก็มีการชิง กติกาอย่างที่พูดว่าสิ่งแวดล้อมแล้วก็เจ้าถิ่นจะเป็นยังไงอีกต่อไปครับ ครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนชาวไทย
ก็จริงๆแล้วก็ฝากตลอดครับยังไงก็ฝากทุกๆคนช่วยเชียร์กับน้องๆแล้วก็จะเอาชัยชนะกลับประเทศไทยให้ได้ครับครับ ให้ได้เยอะที่สุดครับผม